สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าตอนนี้ตีเองก็ขับรถเลาะอยู่แถวถนนเพิ่นเรียกว่าอะไรน่าจะเรียกว่าถนนนะคะมันเป็นถนนอยู่แล้วนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะถนนเลาะเลียบคลองไม่ใช่คลองหนองน้ำนกที่ว่าเพิ่นว่านกนะคะวันนี้ก็ไม่เห็นนกแล้วค่ะนกเป็ดน้ำก็เป็นอีกนกชนิดนึงเนาะที่คล้ายๆเหมือนเป็ดนะคะที่คล้ายๆเหมือนเป็ดเท่าที่ตีดูในรูปเนาะนั่นแหละค่ะก็เป็นงานประจำปีของเพื่อนนะคะหนึ่งปีจัดหนึ่งครั้งนะคะถ้าพูดถึงอำเภอคอนสวรรค์เนาะเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่ขึ้นกับจังหวัดชัยภูมิเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มีความเจริญมากๆนะคะถ้าพูดถึงว่ามีเซเว่นแล้วจะเจริญเนาะจะเจริญแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยไม่ว่าตัวเมืองอำเภอนะคะไม่ว่าจะตามตัวเมืองอำเภอหรือตัวเมืองเขาเรียกว่าตัวตำบลก็มีนะคะมีทั้งเซเว่นมีทั้งโลตัสและมีทั้งบิ๊กซีนะคะโดยเฉพาะอยู่ที่ตัวเมืองอำเภอนี้ก็แล้วกันตัวเมืองอำเภอคอนสวรรค์นะคะเท่าที่ตีขับรถผ่านนี้ตีเห็นมีเซเว่นมีบิ๊กซีและมีอีกอันนึงมีโลตัสนะคะมีโลตัสแล้วก็อีกอันนึงอ่ะอ่าคืออะไรตีก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะพี่จีท่านแต่ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศอ่าตลาดไม่ใช่ตลาดค่ะทุกคนการจัดงานก็แล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้ก็ว่าจะพามาดูบอลลูนใหญ่นะคะว่าจะใหญ่แค่ไหนตีก็บอกตามตรงว่าตั้งแต่เกิดมาตีก็ไม่เห็นอ่าจริงๆจังๆสักครั้งหรอกค่ะเห็นผ่านกล้องทีวีโทรศัพท์โทรทัศน์เนี่ยได้เห็นนะคะแต่ไม่เคยได้มาอยู่ใกล้ๆได้เคยแบบเห็นกับหูกับตาอย่างเพื่อนว่าสิบปาว่ายังไม่เท่าตาเห็นนะคะสิบตาเห็นยังไม่ได้มาไม่เท่ามาสัมผัสด้วยตัวเองใช่ไหมคะพี่ๆทุกท่านอยู่ใกล้ๆนิดก็คงยังน้อยก็มีบุญตาบุญวาสนานะอู้ที่นี่มีค่ะทุกคนนี่ค่ะการจัดงานอยู่ที่เมืองไทยเนาะนี่ค่ะพี่ๆทุกท่านจะมีทั้งชิงช้าสวรรค์อันนั้นเป็นรถไฟเหาะรถไฟเหาะหรือเปล่าอันนั้นนะเพิ่นเรียกว่าอะไรนะคะทุกคนที่แก่งไปแก่งมาเนี่ยค่ะแต่ว่าชิงช้าสวรรค์นี่เคยได้ขึ้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเรียกว่าม้าหมุนหรือเปล่านะคะบัตรละสี่สิบบาทค่ะทุกคนเนาะปกติตีพาลูกพาหลานไปเที่ยวนะจะพาขึ้นแต่ชิงช้าสวรรค์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ม้าหมุนเดี๋ยวนี้เจ้าตัวเล็กอ่ะมันอ้วนมากนะคะเจ้าตัวเล็กมันอ้วนมากก็เลยว่าไม่ได้พาไปเที่ยวแล้วเพราะว่าถ้ามาอย่างนี้เนาะอ่าเจ้าอ้วนมันก็อยากจะขึ้นของเล่นประเภทนะมันขึ้นไม่ได้อะน้ำหนักเกินเดี๋ยวนี้หลานชายตีเจ้าตัวอ้วนน่ะน้ำหนักหกสิบกิโลนะคะเพียงอายุแค่เจ็ดขวบเพิ่งจะไปทำบัตรประชาชนนะคะเพิ่งพาไปทำบัตรประชาชนประมาณเดือนที่แล้วนะคะพอดีอ่าครบเจ็ดขวบเจ็ดขวบกว่าๆเนาะทางอยู่ทางประเทศไทยนะคะอยู่ทางเมืองไทยนี่อายุประมาณเจ็ดขวบแล้วก็ทำบัตรประชาชน นะคะแต่ลูกตีอะทีแรกตีก็ไม่รู้หรอกนะว่าเจ็ดขวบไปทำบัตรประชาชนทีนี้ลูกตีเพิ่งทำปีที่ผ่านมานะคะอุเจนมาเก้าขวบสิบขวบแล้วนะลูกตีถึงจะไปทำบัตรประชาชนนะคะทำแป๊บเดียวเองค่ะทุกคนบัตรประชาชนอยู่ที่เมืองไทยนะคะทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะและทำฟรีด้วยนะไม่ได้เสียตังค์เลยค่ะลูกชายตีแต่แฟนตีเขาทำบัตรประชาชนหายไปแจ้งหายแล้วก็มาทำใหม่เสียร้อยหนึ่งนะเฉพาะแฟนตีอะเพราะว่าตัวเองทำหายถ้าไปเปลี่ยนบัตรเปลี่ยนอะไรนี่ไม่ได้เสียเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าอะไรตัวเองทำหายต้องทำเองนะคะแต่ว่าลูกชายเตียไม่ได้เสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวนะคะแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ได้เสียเลยนะคะเพราะว่าลูกชายตีก็อีกทีแรกอะตีพาไปโรงพยาบาลนะคะอ่าแพทย์หมอเพิ่นแนะนำว่าให้ไปทำบัตรประชาชนเพราะว่าลูกโตแล้วทีแรกตีก็ไม่รู้หรอกว่าที่เมืองไทยเพิ่นทำบัตรประชาชนกันตั้งแต่เจ็ดขวบเนาะนั่นแหละค่ะวันนี้วันตอนนี้ตีก็มาอยู่ในเขตโรงเรียนแล้วในงานแล้วคนต่างก็มาจดจ่ออยากจะดูบอลลูนใหญ่นะคะเข้ามาในโรงเรียนนี้โอ้โหทุกคนตีก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีแบบนี้นะเนี่ยค่ะทางโรงเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าตัวเมืองอำเภอก็แล้วกันนะคะเพิ่นมีอะไรเพิ่นเรียกว่าอันเนี้ยสนามวิ่งหรือเปล่าเพิ่นเรียกว่าอะไรเนี่ยเนี่ยค่ะทุกคนที่เนี่ยเพิ่นที่เป็นแผ่นที่ตียืนอยู่นี่แหละค่ะทุกคนอันนั้นคือบอลลูนใหญ่อันนี้คือสนามน่าจะเป็นสนามเตะบอลนะคะนะคะอาบ้านตีก็สนามเตะบาลแหละค่ะบ้านตีนะคะอันที่เป็นแผ่นสีตับหมูอ่าล้อมรอบนี้น่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าวิ่งวิ่งอ่าวิ่งวิ่งรอบสนามหรือเปล่านั่นแหละค่ะอันนี้นะคะบอลลูนเพิ่งเอาขึ้นลูกเดียวนะคะทุกคนต้องเพราะว่ามีประมาณสามลูกนะคะมีประมาณสามลูกแต่ว่าเพิ่นเพิ่งจะเอาขึ้นแค่ลูกเดียวเพราะว่าเอาขึ้นทีเอาขึ้นทีละลูกทีละลูกนะคะเพิ่งดูเพิ่นเป่าแก๊สใส่แก๊สน่าจะค่อยแก๊สแหละค่ะทุกคนเนาะนะคะอู้ยตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโอ้โหลูกใหญ่มากนะคะอะไรก็ไม่เท่าที่เราได้มาสัมผัสเราเองนะนี่คือกำไรชีวิตจริงๆนะสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราก็เคยเห็นสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัสเราก็ได้สัมผัสสิ่งที่เราไม่เคยกินเราก็เคยกินนะคะทุกคนก็เริ่มมาทีละนิดทีละหน่อยนะคะทุกคนก็อ่าก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจตีทุกคนเลยนะคะทุกท่านเลยนะคะและวันนี้ก็พามาดูนี่แหละค่ะบรรยากาศอยากจะเห็นบอลลูนใหญ่ก็พาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาดูมาชมกันนะคะก็บรรยากาศภายในงานก็คนก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วล่ะค่ะก็เริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้วเนาะตีก็มาตั้งแต่นั่นแหละค่ะออกจากบ้านนาหลงทุ่มเลยมาเลยนะคะเลยมาที่อำเภอคอนสวรรค์นี่แหละค่ะเพื่อมาดูบอลลูนใหญ่นะคนก็กำลังเริ่มทยอยกันมาทยอยกันมาเพื่อมาดูบอลลูนใหญ่โดยเฉพาะเป็นเด็กๆนะคะทุกคนเด็กๆลูกชายตีนี่อยากจะมาดูคักนะคะตอนนั้นไปอ่าเขาเรียกว่า ไปอะไรอะไปที่มอหินขาวนะคะว่าจะพาเด็กๆไปดูบอลลูนใหญ่แต่ว่าเพื่อนไม่ได้เป่านะคะตอนนั้นวันนั้นเพื่อนไม่ได้เอาขึ้นวันนี้ก็เลยพาลูกมาที่นี่ค่ะที่จริงหลานชายก็อยากมานะคะแต่เสียดายเอามอเตอร์ไซค์มานะคะทุกคนก็ได้มาได้แค่สามคนนะคะสามคนพ่อแม่ลูกนะคะมาดูบอลลูนใหญ่เจ้าตัวโตก็อยู่บ้านค่ะอยู่กับพ่อกับแม่เขานะคะวันนี้ก็เลยพาแต่ลูกชายมาดูก่อนนะคะทุกคนนะคะบรรยากาศนะคะก็เป็นครั้งแรกจริงๆนะคะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ลูกชายที่ตื่นเต้นตีเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันอันนี้คือลูกที่สองนะเป็นลูกอ่า เรียกว่าคล้ายๆเหมือนหน้าเจ้าเพิ่นเรียกว่าตัวอะไรหน้าหน้าเหมือนหมาเหมือนหมาแพนดี้เลยนะคะทุกคนหน้าเหมือนหมาแพนดี้เลยค่ะเด็กๆเห็นก็ตื่นเต้นเลยนะคะทุกคนต้องขออภัยนะคะเพราะว่าต้องได้ปิดเสียงไว้พอดีเป็นสิลิขสิทธิ์นะคะมีเพลงมีเพลงลิขสิทธิ์ก็เลยว่าติดแดงที่ก็เลยได้ปิดไว้นะคะก็จะพาชมบรรยากาศตอนนี้ละค่ะก็ดูบอลลูนใหญ่กันก่อนแล้วก็จะพาทุกคนไปเลาะไปชมบรรยากาศในยามค่ำคืนอยู่ที่ตัวเมืองอำเภอคอนสวรรค์จะมีบรรยากาศอย่างไรนะคะบอกได้เลยว่าไม่แพ้ที่ใดไม่แพ้อำเภอใดเลยนะคะคอนสวรรค์ก็ไม่ธรรมดานะความเจริญซึ่งถนนหนทางที่ตีขับรถผ่านมาเนาะก็มีการเปิดเพื่อเรียกว่าการปรับปรุงใหม่นะคะขยายออกอีกนะคะกำลังมืดซุ้มแล้วค่ะนะคะโอ้โหกว่าจะได้บอลลูนปลิวแบบนี้ต้องใช้แก๊สหมดเท่าไหร่เนาะนี่เนาะทุกคนนะคะเพิ่นใช้แก๊สเป่านะคะรู้สึกว่าจะตกลงมาแล้วเพิ่นก็เป่าแก๊สอีกมันก็ปลิวขึ้นไปอีกโอ้โหลูกใหญ่มากใหญ่จริงๆนะคะทุกคนถ้าเราได้มาเห็นด้วยตัวเองอ่ะมันจะใหญ่มากๆดูเด็กๆแต่ละคนนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองเพิ่นก็พามาดูมาชมเลยนะคะเนี่ยค่ะคนก็เยอะเหมือนกันนะคะคนเยอะมากเลยค่ะมาดูบอลลูนใหญ่แต่ละคนต่างก็เอารูปโทรศัพท์อะเนาะคือมาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะทุกคนโอ้ยนะคะเด็กๆก็พากันตื่นเต้นนะคะอย่าว่าแต่เด็กๆเลยผู้ใหญ่ก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าจะได้มาสัมผัสใกล้ๆขนาดนี้นะคะได้มาเห็นกับตาตัวเองนี่บอกไว้เลยว่าโชคดีมากๆวันนี้ได้เห็นบอลลูนใหญ่นะคะอยากเห็นมานานแล้วนะคะทุกคนโอ้ลูกใหญ่มากนะคะเอาคนถ้าถ้าแบบเป่าๆอย่างนี้เนาะพี่ๆทุกท่านอ่าแล้วเอาตะกร้าใส่เห็นเขาทำอ่าบอลลูนลอยฟ้านะคะทุกคนบอลลูนลอยฟ้าที่มีคนนั่งคนอ่านั่งในตะกระเซ้าแล้วเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาแก๊สเป่าหรือเปล่านะคะเป่าเพื่อมันปลิวไปตามลมอย่างเงี้ยอันนี้ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะทุกคนอันนี้นี่ค่ะถ้าเราเป่าจริงๆมันตีว่าน่าจะขึ้นได้เหมือนกันนะอันนี้คือเพิ่นเอามาโชว์นะคะทุกคนตีว่าถ้าทำอย่างนั้นจริงๆก็น่าจะขึ้นได้นะ นะคะทุกคนเป็นสองลูกลูกที่สามเพื่อนกำลังจะเอามาเป่าอีกนะคะแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแล้วชวนลูกกับพ่อเขาไปกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยชมบรรยากาศในการเดินทางกลับกันค่ะทุกคนตอนนี้ก็ชมบอลลูนใหญ่กันก่อน ค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านหลังจากเรากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวนะคะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านที่ว่ามันอ่าว่าเป็นโลตัสก็ไม่ใช่นะซึ่งเป็นตีเองก็ไม่เคยเห็นนะทุกคนอ่าเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนเซเว่นกับโลตัสน้อยนี่แหละแต่ว่าคล้ายๆเหมือนเซเว่นอะมีทุกอย่างเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันชื่อมันคืออะไรตีก็อ่านไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะบอกได้เลยนะคะทุกคนพามาดูนะคะว่าถ้ามีเซเว่นแล้วบอกว่าเจริญแล้วแต่อยู่ที่นี่นะคะ มีเซเว่นอันนี้บิ๊กซีนะคะต่อไปก็เป็นโลตัสนะคะนู่นต่อไปก็เป็นเซเว่นนะตั้งเรียงกันมาเลยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะอันนี้คือตัวเมืองของเขาเรียกว่าตัวเมืองอำเภอก็แล้วกันเนาะอำเภอเนี่ยอันนี้เป็นเรียกว่าโลตัสนะคะโลตัสเซเว่นตั้งเรียงกันเลยค่ะ ตั้งแต่ตีร้านก๋วยเตี๋ยวนู่นละร้านก๋วยเตี๋ยวชื่ออะไรตีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนะที่ว่ามันตั้งอยู่น่าแหละค่ะพูดถึงว่าอาโลตัสน้อยเพื่อนก็ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะโลตัสอ่าคล้ายๆเหมือนเซเว่นถ้าเป็นห้างใหญ่ๆจริงๆเพื่อนก็จะมีกำหนดเนาะอย่างเป็นโลตัสใหญ่ๆห้างใหญ่ๆเพื่อนจะมีกำหนดประมาณ สี่ทุ่มอย่างนี้เพื่อนก็ปิดแต่ว่าโลตัสน้อยที่คล้ายๆเหมือนเซเว่นนะมันจะเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเซเว่นก็ยี่สิบสี่แล้วก็บิ๊กซีเหมือนกันนะคะบิ๊กซีก็มีเป็นแบบห้างใหญ่แล้วก็เป็นสาขาย่อยเพื่อนเรียกว่าสาขาย่อยหรือเปล่าทุกคนที่เป็นแบบคล้ายๆเหมือนเซเว่นนะคะนั่นแหละค่ะก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะคะอันนี้ บางถ้าเป็นห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพื่อนก็มีกำหนดอย่างเช่นว่า ประมาณสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มปิดอย่างเงี้ยค่ะก็คือเปิดอีกทีก็ประมาณแปดโมงเช้านะคะโอเคนะคะทุกคนบรรยากาศยามเย็นก็แบบนี้ละค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า